สวัสดีเช้าวันศุกร์วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ ก็ เข้ามาในช่วงสุดสัปดาห์แล้วครับ แล้วก็เริ่มปลายปลายเดือนละ วันนี้ก็มีประสบการณ์จะแชร์ประสบการณ์ในการเลือก เอ่อ ผ้ายางนะครับ พลาสติกคลุมดินนะครับ พลาสติกคลุมดินเราจะเลือกแบบไหนให้มันได้ คุณภาพและแบบไหนที่มันมีไม่มีคุณภาพ อันนี้สำหรับคนที่มือใหม่นะครับ หรือว่าพวกที่ เอ่อ จะเลือกในแอป Lazada นะครับ ผมก็สั่ง Lazada นะครับ ทีนี้ มันต้องดูรีวิวนะครับ ที่จริงอ่ะผมสั่ง เอ่อ เขาเรียกว่าระดับเกรด B อ่ะ B บวกนะครับ แต่ทีนี้มันหมดร้านนั้นมันหมด ผมก็เลยสั่งร้านนี้ ก็เห็นราคามันถูก แต่ ในรีวิวก็จะบอกว่าทำไม เนี่ย ทั้งด้าน ผ้าคลุมจะมีสองด้านนะครับ ถ้าเกรดดีๆอ่ะ มันจะ มีแถบสีน้ำเงินอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีดำแต่เนี่ยในรีวิวก็บอกว่า ทำไมมันเป็นสีดำทั้งสองด้าน ผมก็สงสัยเหมือนกันก็เลยสั่งมามันไม่กี่ม้วนหรอก ทีนี้ ทีนี้พอมาใช้ดู ราคาก็ไม่ได้ว่าถูกมากนะครับ ก็ประมาณห้าหกเจ็ดร้อยนี่ห้าหกร้อยนี่แหละ พอๆกับที่ผมสั่งมาล็อตแรก มาดูสภาพครับเนี่ย มาไม่ถึงสองเดือนแล้วครับเนี่ย สภาพ กรอบนะครับ กรอบมันจะไม่เหนียวเหมือนที่ ที่มีแถบสีน้ำเงินหงายขั้นหงายเอ หงายด้านบนนะครับ มันจะมีแถบสีน้ำเงิน ไอ้แถบสีน้ำเงินที่เขาให้หงายขึ้นเพราะว่ามันจะ ช่วยในช่วยลดพวกแมลง อันนี้ แต่ตอนนี้มันจะมีสีดำสองด้านเลยสังเกตเนี่ยสีดำสองด้าน ลักษณะก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะขาดตลอดแนวเลย นี่ฝากบอกนะครับ ฝากบอกเพื่อนๆสำหรับมือใหม่ ที่จะมาใช้ปลูกพริก หรือปลูกเอ่อ แตงปลูกอะไรที่ใช้คลุมดินนะครับ เนี่ยเราจะมาดู ที่มันเป็นแถบสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ นี่ ปูพร้อมกันครับเนี่ยเห็นไหม ยังอยู่สภาพดีมาดูนี่ ผมก็จริงๆก็ไม่อยากสั่งละพอดีมัน ดวงมันซวยอ่ะก็เลยไปสั่ง สภาพเหมือนไม่ได้ปูแล้วครับเนี่ยขาด ตลอดแนวเดี๋ยวสักหน่อยฝนตกยากก็ขึ้นอีก แล้ว เทคนิคในการเลือก ของใน Lazada ต้องดูรีวิวเลยครับว่าส่งจริงไหม ต้องคนดูรีวิวดูดูดูที่เขามีรีวิวนะครับ ส่งจริงส่งไวแล้วของมีคุณภาพไหมแพ็คมาดีไหมนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องผ้าปูก่อน แบบนี้มันจะของผมมันจะสั่งมาถูกหน่อย มันจะมีหลายเกรดนะครับ เกรด A บวกเกรด เอ เอ เกรด B เกรด C ของผมมันอยู่ในเกรด C C บวก ดีระดับประมาณหนึ่ง แต่ถ้าใครมีทุนอ่ะใช้เกรด A หรือ B ก็ได้ B B ไปเลย เพราะว่าระยะเวลาที่เราปลูกมันจะใช้เวลานาน อย่างเช่นเราปลูกแตงเนี่ย รอบนึงอาจจะสักปีหนึ่งอ่ะ บางคนทำอ่ะ ใช้เกรด A ไปเลย มันจะเหนียว เนี่ย เหนียว แต่อันนี้ไม่ใช่เกรด A นะครับ นี่ขนาดเกรด C ก็ยังเหนียวอยู่ นะครับ ฝากนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่แปลงพริกก็เริ่มฟื้นแล้วครับ ครับวันนี้ก็มีเทคนิค แล้วก็ประสบการณ์มาแชร์บอก เพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ มีเรื่องอะไรดีๆมาบอกก็จะ มาอัพลงทีหลังครับ ขอบคุณครับ